ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
Stronger two in one นะครับ ในรุ่นสองขาแบบดั้งเดิมเหนียวทนอึดครับ ฟาดแรงๆฟาดแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ ไม่ได้เหยียบนะครับ เหยียบครับ โค้งงอ ยืดหยุ่นนะครับ โอเค เหนียวทนคุ้มครับ Boomerang Ayutthaya ขอบคุณครับ D สามสี่หนึ่งนะครับสองขาเล็ก Stronger two in one ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ มาแล้วครับ รอบนะครับ เมื่อกี้หลุดมือ ผ่านครับ สามสี่สองสองขาเล็ก Stronger two in one สองมิลครับ สวยงามครับ หน้ากล้องชุบแหม่เกือบโดนกล้องอีกรอบนะครับ ขยับหน่อย ผ่านครับ